จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งน้องต้นกล้าเพิ่นก็สิได้เช็คเครื่องปลูกอ้อยเด้อจ้า ก็สิได้เวลาสิปลูกอ้อยแล้วค่ะ ก็สิได้เอาเครื่องปลูกอ้อยมาเช็คไว้ มันเป็นหยังซ่าง <laughs> ซ่างเป็นหยังซ่าง
เที่ยง ปุ๋ยมันน้อยโพด
เครื่องใส่ปุ๋ยมันเป็นหยังซ่าง คือได้ขันออก
ว่ามันนี่มันน้อย
หม่องใดมันน้อย
นี่ เขียว
มีหยังเนอทางนั้น
เก่า
<laughs> มีหยังเนอทางนั้น ควันทุยๆ ขึ้น <laughs> ทางพุ่นก็ซาเล้ง
ถามทางด้วย
ซ่างทางนี้ก็เป็นหยังเนาะ ปกๆ อยู่ <laughs> รถหลายซื่อๆ มีแต่คันห่างๆ ติ อันนี้ซาเล้งเพิ่นห่างเด้อจ้านี่ เพิ่นถอดล้อออกใส่ใหม่ตินี่ โอ้ย แดดคักแดดแน่เด้อฟ้า ฮะ เดี๋ยวสิไปจับให้ อย่าเพิ่ง
นี่ครับ
ถอดล้อซาเล้งใส่ใหม่จ้ะนี่ โอ้ย เสียงซ่างนั่นเอิ้นตากล้องไปจับหยังให้น้อบัดนี้ <laughs> จับหยังซ่าง <laughs> เป็นหยังเกาะ
มันหมุนตามกันบ่
หมุนตามกันบ่ติ เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
ใส่เบิ่งทางใด ว่ามันเป็นหยัง
นี่เมีย นี่
ทันได้ออกอยู่
กินแล้ว
รุดแล้วบ่ซ่าง เอา เสียซะละ
โอ้ย
เอ้ย ดีๆ เด้อน็อต ยามหาบ่เห็นนี่ คักเนาะ
แล้ว
พอดีเพิ่นสิตอกเดือยหมูออก เฮ็ดใหม่เด้อจ้า นี่ปุ๋ยมันไหลช้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอดีพวกเฮาอัดเม็ดขี้ควายใส่ พอดีเพิ่นอยากเม็ดใหญ่จ้า ก็เลยสิเฮ็ดแต่งใหม่ให้เพิ่นไหลเร็วกว่าเก่าจ้า
เป็นดิน
ปาดออกเลยแล้ว เกี่ยวปาด
เล็ก
เล็กจัง ฮะ
หยังขอเล็ก
เออ ได้ก็เอา
เรียกอันนี้มันขาด
โอ้ นั่น คือเอาง่ายเลย
โอ้ เปลี่ยนท่อปุ๋ยใหม่พร้อมต้น <laughs> โอ้ คือเอาท่อใหญ่มาใส่แท้บัดนี้
จะลงหลาย
<laughs> ทั้งหลายเขายอมปุ๋ยติ อันนี้เจ้าของบ่ยอมปุ๋ยติ คักเนาะ เพิ่นมีขี้ควายอัดเม็ด เพิ่นทางเฮ็ดท่อใหญ่ใส่ตอนนี้
ลองผิดลองถูกใส่ เป็นเกรดทฤษฎีใหม่ ลองใหม่ไปเรื่อยๆ เฮ็ดสูตรใหม่ไปเรื่อย เอาจนมันพอ มาเสีย
หัวตำถังปุ๋ย
เดี๋ยวง่ายกว่า
อยู่บ่ล่ะ เป็นตาหลุดบ่ อยู่อยู่ดอก ถ้าเจาะฮูนำอยู่
ยังทันอยู่
แล้วฝั่งหนึ่ง เหลือฝั่งหนึ่ง
ได้ท่อไป
ซ้ายขวา ขวาซ้าย ห้อยมันอยู่เด้อลวด นั่งน้ำมันบ่
ไหน
อยู่บ่ล่ะกะ บ่หลุดออกตัว ปอกแลกของน้ำก้นบ่ไหวเด้ อ้าว เสร็จแล้ววันนี้ ท่อปุ๋ยไหล
เสร็จ
โอ้ ช่างเฮ็ดตากแดดเลยติ ช่างบ่ายมา เอฟซี สวัสดีครับนะ เอฟซี
สวัสดีครับ ทางดีกับพี่ทาง
คิง
สวัสดีครับ
เอฟซี เอฟซี พอดีหมู่ต้น น้องต้นกล้าลงมาเล่นนำจ้า เพิ่นนอนนาคือกันนี่แหละ อยู่ใกล้ๆ กันก็เลยขี่จักรยานลงมาเล่นนำกัน เอามานั่งตากแดดหัวเหลี่ยมมองๆ อย่างนี้นี่
ไปวัดเขาห้องไป อยู่หานั่งดมทัก
นั่งให้กำลังใจติ นั่งอยู่โฮมก็ได้ดอก
ม้วนๆ ไปเอาห้องกันไป เดี๋ยวทางนี้มันตามเดี๋ยวบัวเออบัวเออ
เอาออกคือเอาเข้าเดิน
เขา
เอาพานเข้าติบัดนี้ กล้าก็สิเตรียมรถปลูกอ้อยตัวคิงบัดนี้ ปัดบัดนี้ ไอ้กล้าก็สิออกงานตัวบัดนี้
อันนี้เบอร์ยังนี่ อันนี้เบอร์
วันอาทิตย์นี่ก็สิพากันปลูกอ้อยตัวบัดนี้ปัด
มื้อใดนะ
วันอาทิตย์
ศุกร์เสาร์ 450 พอเบอร์ 450 อาทิตย์ปลูกอ้อย ปลูกอ้อย ปลูกอ้อย ปลูกตัว ปลูกอ้อย ปลูกรถ อ้อย ปลูกอ้อย ปักสับปะรด
ไอ้กล้าก็มือป้อนขวา ไอ้ฟ้าก็มือป้อนซ้ายตัว ซ้ายขวาตัว
หมุนหมุนหมุน
<laughs> คักบ่ หมู่เจ้าตากแดดบ่บัดนี้ ทนแดดทนฝนติ ปัด
มันก็เลยจักอีหยัง หายิงเขียวยิงคัน
ทนแดดทนฝน
ทนหอยคัน
ทนให้บักหอยคันติคิง หมู่เขาพาเป็นตุ่มก็บ่เป็นนำเขาติ ติปัด
ปัดแล้วมันขึ้นมันคันอยู่ของคิงอะ
บัดนี้เชื่อมแล้วแล้วก็สิได้เอาไส้หมูใส่จาระบีแล้วจ้า บัดนี้ใส่จาระบีแล้วก็สิประกอบจ้า ช่างกล้าก็สิได้ประกอบ ประกอบเข้าเครื่องนี่เด้
โอ้ ผมซ่า เนี่ย ฮ้อน
กินบ่ปับ อันปัด แลดใส่ปากเนี่ย
กินบ่ปับ
แซ่บดิ
ปับกินบ่ปัด กินบ่ได้ ปับกินบ่ปับ ปับกินบ่ปับ อันนี้ว่าเตี้ย อันนี้เตี้ย อันนี้เตี้ย
พ่อก็สั่ง พ่อกันซ่อมแซมคุณตาเด้อจ้าพุ่น อันนี้น้องกล้ากันซ่อมแซมเครื่องปลูกอ้อย ไอ้ฟ้าไปเลี้ยงควายจ้า ไอ้ฟ้า ค่ำแล้ว บ่าย 3 บ่าย 4 แล้ว รับผิดชอบคนละหน้าที่ ไอ้ฟ้าไปเลี้ยงควายจ้า
คิงเอามาไปคิง ฮะ มาไป
สิให้เอาบัตรทีเดียว
อยู่ไสละบัดทีนี้ติ
บาด
เอา
บาด กวนนะ อย่ากวน อีหยังนะ
โอ้ แดดส่องเหลี่ยม
ไผนั่งนี่
ประกอบได้บ่ล่ะช่าง
สั่งรุ่นได้บ่ สั่งรุ่น
เอาออกมาแปลงเป็นร่องใหญ่กว่าเก่าแม่นบ่นี่ อันว่าหันร่องน้อยเด้อจ้า อันปุ๋ยมันไหลช้าจ้า ก็เลยได้เอาไส้หมูถอดออกมาเป็น ปรับปรุงเป็นร่องใหญ่จ้า ให้ปุ๋ยเพิ่นไหลออกหลายกว่าเก่าจ้า ไหลออกเร็วกว่าเก่า
อุ้ย
ทั้งหลายเพิ่นยอมปุ๋ยอันนี้บ่แม่นเด้อจ้านี่ อ้างแต่เพิ่นว่ามีขี้ควายอัดเม็ดหลายติ เอาใส่ซอยกันดูช่าง
อู้เชี่ย อู้เชี่ย อันนี้มันสร้างหิน อู้เชี่ย
ช่างคิง ซอยช่างกล้าดู
เบิ่ง ไปหัวเลยวะ หัว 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 ขึ้นมาไหนนะ ทุบบ่บัดทีนี้ ทุบ
หัวมึง
ระวังขาขาดเลยคิง
ทุบเลย ทุบเลย
ทุบเลย
เบา เบา เบา
เขาว่าต่อเข้าไปมันจำ
โอ้ เสร็จแล้ว โอ้ ระวัง ระวัง ระวัง
สอดบ่ล่ะ คิงทางมันคาบ่ กะบ่สอดดิ
เอาอีก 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 ใกล้เสร็จแล้ว
สอดนิดนึงเดียว
นิดเดียว
สอดนิดเดียว
มาตัด
โอ้ โอ้ เลื่อนอยู่ เลื่อนอยู่
นี่ นี่ ข้างนี้ เลื่อนอยู่ เลื่อนอยู่
เขาอยู่
เข้า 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 เข้า
ได้แล้ว ได้แล้ว จับแล้ว จับแล้ว
พอแล้ว
ตัดออกก่อนลูก
ที่ใส่
พี่ปัดอยู่พี่ เอาค้อนไปให้พ่อใหญ่ว่าเนี่ย
เบะเลย
ขึ้นบันไดก่อน ขึ้นบันไดไปรีดตำรวจ
โอเค ไปสร้าง
อุ้ย เดี๋ยวไปยัดจาระบีกัน
มา มา มาเบิ่งวิธียัด
จาระบี
อ๋อ ใส่จาระบีไหมติบัดนี้
นี่หยังก่อนนะ อี จาระบี
ประกอบแล้วก็ใส่จาระบีติบัดนี้
ใส่โซ่แล้วเนี่ย ใส่
จาระบีต้วยบัดนี้
ใส่แล้วเอาโซ่ใส่
เดี๋ยว
ต้วยบ่เบิดแน่อยู่มือ
เป็นหยัง
มันบ่มี
เอาโซ่มาใส่บัดนี้
แหวนข้างล่างนั่น
ใส่แหวนข้างล่าง บ่เห็น อันนี้มันน้อยขึ้น
จับข้างมาโซ่นี่
ท่านประธานนี่นี่
ท่านปลาดานะ ท่านปลาดา แหวน แหวน
โอ้ย ข้ามไปเล่นเขานะ
พี่คิง ถ้าอยากให้รถอีแต๊กเร็วอะ แต๊กน่ะ คือถามซื้อ คือถามซื้อ อยากให้มันเร็วบ่ อยากให้มันเร็วมันได้ฝ่าบ่
เขาก็เร็วส่ำไหน
<laughs>
จับอยู่บ่ปะจับอยู่บ่
มันอยู่เด้อ
ไม่จับลูก
จับเอง
โอ้ยหนัก
หนักนี่
จับบ่ซื่อก็ว่าหนักเนาะ ปัด บ่ได้โจมคือว่าหนัก
จับให้ดูแหน่
เฮ้ บ่ขี้แก้วเด้อปัด ดึงไว้
ออกมาให้อ้ายจับ
ก็ออกแม่งมาบ่ายทำยัง
ว้า
ปุ๋ยใส่ก่อน
โอ้ มันค่าวะ ล้อเหล็กมันค่า
ทางไหน ทางพุ่นบ่
เออ
ทางไหน เสียมโซ่ก่อนตัว
เออ
ไหว
เข้าไป เข้าร่องไป
เอาแล้ว จับไว้
จับแล้ว
ล็อกไว้บัดนี้ โซ่เข้าแล้ว
เป็นยังไง
เอา โอเคบัดนี้ ลองปุ๋ยดูบัดนี้ เอาปุ๋ยใส่
หมุนไปทางหน้า
ทดสอบ ทดสอบ
หมุนไปทางหน้า หมุนไปทางหน้า
โอ้ หมุนไปทางหน้า เฮ้ย ได้ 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 ได้
ใส่ลงบ่
ออกอยู่
ออกเลี้ยวเนี่ย มันกำลังหมุนมาเนี่ย
เอาหมุนไปเรื่อย
เฮ้ย กำลังไหลมาแล้ว ไหลแล้ว ไหลแล้ว ไหลแล้ว
ไหลอยู่อะ ออกอยู่ ออกอยู่
ออก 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 ออก
โอ้ ผ่าน ออกหลายอยู่ ข้างซ้ายคือบ่ค่อยมี
มีอยู่เนี่ย
โอ้ เพราะว่าใส่ฝุ่นหน่อยติ
อย่าเอาเลย
โอเค บัดนี้ผ่าน
ได้ ได้ ได้
ได้การ ได้การนี่
สำเร็จแล้ว ผ่านแล้ว
สำเร็จ เก็บของ
มันจะน็อกเข้าไปนะ
จ้า มื้อนี้ก็แปลว่าเปลี่ยนใส่หมูใหม่เด้อจ้านี่ มันร่องน้อย เพิ่นก็เลยเอามาปาดออกเป็นร่องใหญ่จ้า ให้ปุ๋ยมันไหลเร็ว
นี่ นี่ เก็บ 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 เก็บ
ก็เปลี่ยนท่อปุ๋ยไหลจ้านี่
อันนี้เก็บ
ให้น้องกาม้างออกกับประกอบจ้า เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เกลี่ยร่องใส่หมูจ้า ก็รอชมตอนปลูกเด้อค่ะ บัดนี้ พวกเฮาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า จ้า คลิปนี้พวกเฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า